น็อก
วิ่งไปบ้าน
น็อก
เหนื่อยใจวะ
น็อกตัว
อะไรวะ เจ็บมาก ญี่ปุ่นหรือ
มีหนังเรื่องไหนแนะนำไหม
ฝรั่งเพื่อน ญี่ปุ่นหรือฝรั่งเพื่อนฝรั่งอ่ะ
ฝรั่ง ฝรั่งไง
ฝรั่งต้องพ่อเลี้ยงเลยเพื่อนแนวพ่อเลี้ยงไหม สดิตนิดนึง
เฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้นดิโอ้โหหนังดูดิ
อ๋อเหรอ นี่แม่
ดูหนังเอวีอะไรไงหน่วยชอบดู
ใช่อนิเมะ
หนังเอวีเนาะ
ใคร เออใครให้ออกความคิดเห็นครับ อยู่เงียบไปคุณ
ทำไมเหรอคะ
เงียบไปคุณ
รำคาญ
กระเทยอยู่ส่วนกระเทยไปนะ
<laughs>
ตัวเองขำอะไรอ่ะตลกเหรอ
อ้าวว่าไงเพื่อนชาย
ก็ไอ้บาสมันว่าตัวเอง
บักกี้สองคันเลยวะ บักกี้หมดเลย แฟร์ไงแฟร์แฟร์แฟร์ แฟร์อยู่ตรงนั้นน่ะเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ย
อุ้ยนั่นไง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 สองลูกเลย คนอยู่ไหนวะเนี่ย
นี่จ้าเฮ้ยข้างบนข้างบนมีคนบนมีคนเต็มเลยอีนี่ข้างบนมีคนเต็มเลย นุ้ยข้าลงมาแล้วนุ้ยอีนี่ข้าลงรถมาแล้ว
เดี๋ยวจอดเดี๋ยวจอดเดี๋ยวจอด เดี๋ยวเองเล่นนั้นไปอยู่นั้นไป เขาหาที่ยิง มีรถมีรถมีรถไปทิม
าน
ตัวทิมจะน็อกตัวทิมจะน็อก ตัวทิมน็อกซ้ำแล้วซ้ำแล้ว
ยาหน่อย
อุ้ยโอ้โหเยอะ เอา นุ้ยอีนี่เอานอกอีนี่เอานอกแล้ว
อะไรนะ เอาไอ้แป้งกันหรอกไอ้แป้งมาทำไมอ่ะ ไม่อยู่กับบาสอะตัวเอง
เห็นตัวโค้งขวาหินเนี่ย มันมีตัวโค้งขวาหินนี่เลย ตอน
เหลืออีกตัวหนึ่ง
น่าจะวิ่งขึ้นไปแล้ว
โอ้แล้วโล่งไงโผล่มาเนี่ย ไม้ล่าสุดต้นไม้นี้น่าจะหมอบอยู่
Marked a location.
บนเขา เขาเพื่อน
น็อก เขานั้นน็อก
มา
สวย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  หนูอยู่ในห้องลูก
ไงยอง
ไม่ใช่ มีไม่ได้อยู่นี่ค่ะ
แล้วยังบนมีรถจอดหน่อย
วิ่งไปไหนอะวิ่งไปไหนอะ
ขึ้นไปบ้าน
น็อก วิ่งไปบ้านทำไมไม่วิ่งตามบาสอะ
ก็นี่ไง
ตัวเองมันยิงตัวเอง
หมดยัง
ยังน็อกสามแล้ว
เรา
อีกตีเดี๋ยวอีกตี บาสยิงมันนะล็อกไว้ล็อกไว้ล็อกไว้
น็อกหนึ่งเพื่อน
สวย
เจ็บ ไป เจ็ดลูก โอ้ท่านแป้งช่วยพระคิดผมไว้ท่านแป้งครับสาธุ
เร็วๆรีบช่วยบาสรีบออก
เฮ้ยได้ท่านแป้งช่วยชีวิตไว้อีกแล้ว
แน่นอนเก่งมะล่ะ <laughs> เฮ้ยหนุ่ยช่วยยิงอยู่เมื่อกี้
เห็นหนุ่ยอยู่ไกลอยู่ไหม
ถึงเมื่อกี้หนุ่ยช่วยอยู่ แล้วไอ้แป้งมันลาดหนุ่ย
ร้านหาอะไรเขายิงคนเดียว
ยิงคนเดียวอะไรเดี๋ยวดูคลิปเขาไหม
เพราะว่าจริงเหรอ
รำคาญ เขาเห็นมันโดดลงเขาเห็นมันโผล่เขาก็ยิงเลยตัวเองยิงไง
สงสารเขาก็ยิงเหมือนกัน
นั่นไงนั่นไงนั่นไง ถ้ากำลังหิวก็หายเลยท่านพี่ เหมือนมันขับรถอยู่เลยนะหนุ่ย
เอาเหรอ
เสียงยิงมันไม่ได้อยู่นิ่งๆเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่นิ่งๆก็ได้
ออกตัว
เห็นมันได้ไงวะ
ขึ้นรถก่อน
ตาดีจัด
อุ้ย
คนยิง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โดนเม็ดหนึ่งโดนเม็ดหนึ่ง
เนี่ย
เฮ้ยโดนอีกเม็ดโดนอีกเม็ด
ต้องเข้าวงดิ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันโดดได้ไงวะ
ต้องเข้าวงดิ
ดึงไอ้บาสดิ
เห็นเนาะ
ช่วยบาสหน่อยดิ
มาดิ
ปาสโมก
โอ้ไอ้เหี้ยล้มบ่อยจัดเลย อะไรอย่างกูอะ ชมเลยชมเลย เหนื่อยใจวะ นี่อ่ะเพื่อนกูเก่งนะเว้ย
อุ้ย
ดึงมาให้หน่อย
ไอ้ที่แม่งดึงได้มีรถขับมาขวานะ ตัวเองไปเอารถหลบมาหลบดิ
แป้งขอลูกเสียงนะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยโดนกระทะเอ้ย โดนกระทะไอ้อภินิหารโซเลคิง เอาหนูก็จอด
เล่นเล่นตรงนั้นก็ได้
ไม่รู้ โอเคโอเคนึกว่าจอด แต่คอไม่ค่อยดีเลย
มันมีอยู่ตรงนั้นตัว ตรงนี้ตัว
เดินไปอยู่ไหน
พัดหน่อยวะ
ฮะ
ระวังแป้ง
เป็นตะวัน บนบ้านไม่มีใช่ไหม
มีดิ
โอ้โหไอ้เหี้ยมันกูสู้มันไม่ได้วะ โอ้โห อะไรวะ เจ็บมากอะตัวเนี้ย โอ้โห อะไรวะ คนไหนแม่งบทจะเล่นก็เล่นไม่ได้เลยนะ
จะได้เล่นดีไหมเนี่ยวันนี้ เล่นไม่มีสมาธิเลย
ข้าน่าจะเลิกแล้วล่ะหน่อยไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วอ่ะเลิกแล้ว
เล่นไม่ได้เลย
เดี๋ยวก็ตื่น
เอาไปละง่วงนอน
เฮ้ย มีคนว่ะ อุ้ย มีบนบ้าน แม่งเก็บเสียง
สวัสดีค่ะ
โอ้โหยิงไม่โดนเลย เหลือคนเดียวว่ะบาส ต้องไต่แล้วเพื่อนจังหวะนี้ เมื่อกี้แม่งยิงไม่โดนเฉยเลยฮะตอนที่ยิงเรดดอทดีคนนั้นแม่งมึน
ถ้าเป็นข้านะเองตาย เจ็ดลูก หน่อยวะ
แม่ง
ปากก็ยังดี
เดี๋ยวมึงก็ต้องโผล่ มันจะไปไหนได้วะวงก็อยู่แค่นี้ บนบ้าน เฮ้ยมันอยู่บล็อกขวา
มันอยู่ตรงนั้นเหรอเพื่อน
วิวงมาแล้ววงมาแล้ววงมาแล้ว วิวงบีบแล้ววงบีบแล้ว เอ้าไม่มาเว้ยไม่ยอมมา <laughs> ดูดิไม่ยอมมาเฉยเลยอะ โอ้ ยอมตายดีกว่าไป